รายได้ หมื่นสามพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ค่ะ คันนี้ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า Mid ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันหกร้อย เส้นสายตัวรถจะเป็นไง ดูในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับเซลรุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะพี่ๆซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้พบกับเซลรุ้งอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะสามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก่อนดูคลิปนี้ค่ะคุณพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้รุ้งพาพี่ๆนะคะมาชมรถที่บอกได้เลยว่าพี่ๆรายได้ หมื่นสามพัน นะคะก็สามารถจับต้องน้องคันนี้ได้นะคะที่อยู่ข้างๆรุ้งตอนนี้นะคะพี่ๆนั่นก็คือ Toyota Vios นะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดค่ะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะพี่ๆขารถปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วที่สำคัญคุณพี่คันนี้ใหม่มากๆยังไงจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆขาราคาดีไม่น้อยคันนี้ไม่น้อยจริงๆพี่ไม่ไม่ข้ามแสนนะคะเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้วันวันนี้นะคะขออภัยเดี๋ยววันนี้รุ้งพามาชมนะคะอ่ะมาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคุณพี่อ๋อลืมแจ้งราคาต้องขออภัยนะคะราคาตั้งขายนะคะที่เพชรยนต์นะคุณพี่ถ้าออกห้างป้ายแดงคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะที่เพชรยนต์หันราคาให้แล้ว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ถูกกับป้ายแดงมาถึงประมาณ สามแสน บาทใครที่สนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันหกร้อย นะคะเส้นสายตัวรถคมๆพี่ใครที่สนใจรีบติดต่อนะคะอ่ะมาดูกันนะคะในส่วนของคันนี้ว่าเขาได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะโลโก้ Toyota นะคะคันนี้โลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะดีไซน์สวยน่าใช้งานนะคะมีความสปอร์ตนะมีความละมุนน่าใช้นะคะมาพร้อมเครื่อง พันห้าร้อย เรียบร้อยไฟหน้านะคะคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก๋วๆเลยไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมนะในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะคันนี้มีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะพี่ๆขาคันนี้ก็มีให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านข้างนะคะด้านข้างคันนี้นะคุณพี่บอกเลยว่าโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันนะคะคันนี้ได้ในส่วนของล้อแม็กเดิมศูนย์ค่ะคุณพี่ขาพร้อมดิสเบรกคันนี้จัดให้แล้วสี่ล้อนะพี่ๆนะนะคะใครที่กำลังมองหารถที่เขาเรียกว่าประหยัดน้ำมันนะคะทนทานความปลอดภัยเป็นเลิศนะคันนี้ได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะพี่ๆคันนี้เนี่ยจะได้เป็นกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้านะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมมือจับนะคะคันนี้มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะกระจกเดิมแท้โรงงานฟิล์มติดให้แล้วรอบคันคุณพี่คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะภายในนะคะให้ดูในส่วนของโครงสร้างก่อนเลยนะคะโครงสร้างนะคะคันนี้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยทุกอย่างเดิมๆคันนี้เป็นในส่วนของโครงสร้างเสา A นะคะพามาดูในส่วนของเสา B กันบ้างนะคะพี่ขานี่เลย นี่นะคะนี่นะคะคุณพี่ขาเดิมโรงงานทั้งสิ้น คุณพี่ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะไม่มีน็อตขันไขขยับนะคะมาพร้อมนะในส่วนของดีไซน์นะคะฝั่งประตูนะคะคันนี้จะได้ในส่วนของแถบสี rose gold นะคะเพื่อมาตัดความเออเขาเรียกว่าความสีดำนะคะไม่ให้ทึบเกินไปดูมีลูกเล่นนะคะพร้อมในส่วนของช่องเก็บของนะคะช่องเก็บขวดน้ำคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของภายในนะคะตัวรถคันนี้บอกเลยว่ากว้างๆเลยค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะคุณพี่ทั้งคันเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะเดินด้วยด้ายสีขาวดีไซน์บอกเลยนะว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะคะมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้างเนี่ยค่ะว่าคันนี้เขาให้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะโครงสร้างคุณพี่เนี่ยคะสวยเดิมแน่นอนนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีรอยบิดเบี้ยวของโครงสร้างใดๆนะคะด้านหลังเบาะหนังนะคะทั้งคันอย่างที่แจ้งค่ะเบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังคุณพี่ไม่ใช่หุ้มหนังนะเป็นเบาะหนังเลยนะคะคุณพี่ขาสวยงามตามท้องเรื่องไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะมาพร้อมในส่วนของด้านท้ายบอกเลยสวยงามค่ะคุณพี่คันนี้นะคะด้านท้ายคุณพี่ให้ดูใกล้ๆอ่านะคะไฟท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะมาพร้อมนะในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยคันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขามาพร้อมในส่วนของกล้องนะคะบันทึกเออเป็นกล้องถอยนะคะขออภัยด้วยกล้องสำหรับด้านท้ายนะคะของคันนี้บอกเลยว่าจุของได้เยอะๆเลยค่ะพี่ๆขาด้านหลังนะคะคุณพี่พรมสักราชคันนี้สะอาดสะอ้านนะคะโครงสร้างด้านบนนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆโครงสร้างด้านบนเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะในส่วนของนะคะนี่เลยฝาท้ายของเรานะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ขาเม็ดองเม็ดอาร์คนะคันนี้เดิมๆอยู่ครบๆแบบนี้นะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานคุณพี่ที่เพชรยนต์นะ รับประกันเลยนะคะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะคุณพี่ขามาดูกันต่อนะคะในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะคุณพี่ที่นั่งนะคะในส่วนของด้านหลังคนขับเนี่ยก็บอกได้เลยว่านะคะไม่มีรอยฉีดแตกนะคะหรือขาดนะคะของเบาะเลยนะคะพี่พี่ขาโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวรุ้งพาไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าฝั่งคนขับคันนี้เขาจะให้ในส่วนของอะไรมาบ้างนะคะหนึ่งเลยเรามาลองสตาร์ทรถกันดีกว่าคันนี้จะได้เป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะคุณพี่ขาให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ อ่านะคะคันนี้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะแอร์เย็นสะใจมาเริ่มจากจุดแรกของเราก่อนเลยนะคะจุดแรกขอเป็นฝั่งประตูก่อนเลยนะคะพี่ๆขาฝั่งประตูนะคะในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้จะได้ในส่วนของกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะควบคุมกระจกสามบานแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครันมากจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บของเล็กๆมีมาให้นะคะโครงสร้างเสา A นะคะพี่ๆขาให้ชมใกล้ๆนี่เลยโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมแน่นอนนะคะในส่วนของภายในคันนี้บอกเลยว่าอุปกรณ์ครบครันจริงๆค่ะพี่ๆมาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะคันนี้เนี่ยคุณพี่จะได้ในส่วนของที่เขาเรียกว่า เออเป็น ที่เปิดปิดนะคะ กระจกไฟฟ้าคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ พี่ขาปรับด้วยไฟฟ้าเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขาสะดวกสบายมากๆ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อมแผงควบคุมเครื่องเสียงนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ คันนี้แจ้งเลยค่ะคุณพี่ครบครันจริงๆนะ คันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คุณพี่ขาฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ คันนี้ใส่ ซี ดี ได้นะคะ มาพร้อมแอร์นะคะ คันนี้ได้แอร์ระบบออโต้นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณพี่ขา แล้วก็ในส่วนของเอ่อเบรกมือเป็นเบรกมือระบบ manual นะคะ คันนี้สิ่งที่พิเศษเลยนะคะ พี่ขามาพร้อมในส่วนของนี้เลยนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ คุณพี่กล้องบันทึกหน้ารถคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ถูกใจนะคุณพี่ คันนี้เนี่ยเป็นเอ่อ Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า มิตรค่ะ เป็นตัวรองท็อปนะ พี่ได้รถปี สองพันยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะ แจ้งอีกทีค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ พี่ๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อย เท่านั้น พี่ๆรายได้ หมื่นสามพัน สามารถออกคนเดียวจบนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เครื่องยนต์นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี ที ไอ นะคะ คุณพี่ขาหนึ่งเลยประหยัดน้ำมันนะคะสองทนทานคุณพี่สามดูแลรักษาง่ายนะคะ คุณพี่ขามาพร้อมนะโครงสร้างนะคะ มาเริ่มจากโครงสร้างฝั่งนี้ก่อนเลย ซุ้มโช้คนะคะ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล นะคะ คุณพี่ขามีครบ สติกเกอร์มอกมีครบ น็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ คุณพี่ขานี่โครงสร้างคานด้านหน้านะคะเดิมๆนะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของด้านขวามือของเรานะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง อาร์ เมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง แอล นะคะ คุณพี่ขาเดิมโรงงานนะนี่ mark เดิมโรงงานนะคะนี่เป็นสีชมพูอยู่ครบนะคะ คุณพี่ขาคันนี้เดิมๆเลยแผ่นฉนวนกันความร้อนมีให้นะคะพี่ขาสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะพี่ๆ Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่ขาไม่เพียง เก้าหมื่น โลนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะคะ ขอพี่ๆรายได้ หมื่นสามพัน สามารถออกน้องคนนี้คันเดียวจบเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนะคะมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องรุ้งนะคะ แล้วทีมงานเพชรยนต์จะต้องขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ